สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA ห้า วี ห้า นะครับ วันนี้นะครับมาเล่นเป็นตัวของ laville นะครับ ในตำแหน่งของ Carry Lane นี่แหละนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขานำมาใช้ไต่แรงดีนะครับ ตัวนี้สามารถสู้ได้สู้เลนได้หลายตัวนะครับ พอดีรอบนี้เขาหยิบเป็นเอลสูมานะครับ ผมก็เลยหยิบมาเอาไปแก้ทางนะครับ skill สองของมันเห็นไหมมันจะเป็นเกาะขึ้นมาสามารถแบบบางทีสู้กับตัวนี้ได้สบายเลยนะครับ แต่ว่ายืนวัดกันแบบระยะอะไรแบบนี้บางทีเราได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับ skill Challenger ก็ส่วนมากเอาเป็น flicker เนี่ยดีแล้วครับ เพราะว่าเรามี buff จาก skill สองที่ทำให้วิ่งเร็วขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ กัน ซี ซี ชั่วขณะนะครับ โอ้โหสุสากาจังหวะถือว่าเขาแม่นนะครับเนี่ย วิ่เกือบ ก็เมื่อกี้โดนกดดันนะครับ ดีที่ไม่ตายนะครับ ก็ถือว่าหลบหลบทันเวลาพอดีนะครับ ถ้ามองไม่เห็นป่าก็พยายามแบบยืนชิดๆมุมไว้ก่อนนะครับ ยืนติดๆฝั่งนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแพทหน้าจะมีการอัปเดตเยอะอยู่นะ โอเคโดนนะครับ โอ้เข้ามาต้องรีบต้องรีบเคลียร์ creep lane นะครับ เคลียร์แล้วก็ต้องถอยนะครับตอนนี้ แก๊กนี่ถือว่าเป็นตัวแท้งชั้นดีนะครับนี่ ถ้าดึงแม่นๆดึงที่สวยนี่มีโอกาสฆ่าได้เลยแหละ วิทีม ทีมเข้า fight สวยโอเคโอเคพอดี fight นี้ผมฟรีไงนี่ โอ้โหดึงสวยเพื่อน นี่แหละดึงโคตรสวยเลยเห็นปะ คือทำให้เราได้หมดเลยนะครับ โอ้แท็บเอลสุด้วย จะเป็นต้องถอยยาวนะครับ ก็ให้แก๊กไปนะครับ คีบสามตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเสียดายนะ ถ้าเราไม่ได้นะครับ โอ้โดนนะนะ เพราะว่ามันไม่วิ่งผ่านนะครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามตีนกก่อนนะครับ ตีนกเราจะได้แบบเปิดแมปเวลาเขาวิ่งมานะครับ จะได้รู้นะครับ โอ้เพื่อนดึงสวย นี่ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะรวยแล้วเนี่ย จังหวะนี้ถ้าทิ้งได้ก็ทิ้งเลยนะครับ <laughs> อยู่ไม่ได้นะครับ เขาบุกมาเยอะนะครับ สามตัวเลยนะ โอ้ไม่น่า ไม่น่ารอดนะครับ เลือด เลือดไม่เต็มหลอดด้วยในเสียงก็ เดี๋ยวต้องพยายามเคลียร์ให้ได้นะครับ โอ้โห เต็ม เต็มหลอดเลยนะครับ จังหวะนี้ต้องถอยเลยแหละ ยืนไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ต้องยอมสละป้อมเลยนะครับ ผมจะไปเลนล่างทันไหมเนี่ย ก็ต้องลอง ลองไปก่อนนะครับ เผื่อจะไปทันนะครับ ถ้าไปทันก็ได้นะครับ นี่ถ้าคิวป่าเขาได้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปกันล่างก่อนแล้วกันเพื่อน เดี๋ยวป้อมแตกนะครับ เลือดเหลือครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเสี่ยงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรายืนในป้อมดีกว่านะครับ อุ้ยนิดเดียว ถือว่าเขาประมาทเองด้วยแหละเขาเล่นในเล่นในป้อมเรานะครับ โอเค ตอนนี้เขาอยู่เยอะนะครับ เราต้องรีบ ดันให้คลิปมันดันขึ้นสูงนะครับ นี่อย่างน้อยคลิปได้ไปตีป้อมนะครับ ผมกลับเลยแล้วกันนะครับ เสี่ยงมาก อุ้ยถ้าแก๊กดึงสวยๆยังได้นะเนี่ยเอลสูนี่ นั่นไง สวยมาก ถือว่าแก๊กชั่วโมงบินสูงครับเนี่ยดึงสวยนะครับ อุ้ยรอดไหมเนี่ย ต้องรอดเพื่อน ต้องรอด โหรอดด้วย จริงๆก็ถือว่าถูกก็แหละ ต้องพวกโรมมิ่งยอมตายนะครับ แต่ว่าให้ carry รอดนะครับ เพราะว่า carry เป็นช่วง ตอนนี้คือ เริ่มจะแบกทีมได้แล้วนะ ถ้ามีจังหวะยืนยิงนะครับ แต่เอนโซมันเขาเงินเยอะกว่าผมมาตอนนี้นะ นี่ผมไม่มั่นใจว่าดักป่าอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยกล้าเดินไปเท่าไหร่นะครับ นั่นไงดักจริงด้วย นี่ถือว่าคุ้มมาเนี่ย ได้ คือตอนแรกเสียแล้วเราได้คืนหมดเนี่ย โอ้คีบล่างไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อน คีบล่างดันยาวเลยนะครับ โอเค ได้เป็นทารอนแล้วเอาไว้ตี <coughs> เอาไว้ตี หาแทงเขานะครับ โอ้โห แป๊บเดียวพลาดสายตาไปแป๊บเดียว โอ้โห ถือว่าพลาดจะจัดนะครับ ไฟนี้เมื่อกี้นะครับ โอเคเห็นละ มันจะมีข้อดีอย่างนึงคืออิลูเมียสามารถเปิด map ได้ไงทำให้เรามองเห็นนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ทำให้เราเดิน safe ไปได้อีกนะครับ โอ้โหเขาล้างพอดี เฮ้ยทำไมมองเห็นวะเนี่ย โอ้โหล้างตันเวลา โอเคเพื่อนไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหาจังหวะขึ้นไปใหม่นะครับ นี่สวย carry ได้ได้ carry ด้วย โอ้แต่ผมโดน skill ของมาเกงก้านะครับ เกือบตายนะครับ ก็รอดไปนะครับ ยังขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้เราต้องรอทีมสักหน่อยนะครับ เงินก็ถือว่าสูสีกับป่าฝั่งเขานะครับ จริงๆของห้าชิ้นก็ ถือว่าโอเคนะได้เยอะแล้ว ชิ้นสุดท้ายก็เป็นตายเกิดนะครับ พอดีแบทแมนมีอันนี้ skill ไงผมก็เลยเอาไปเลยนะครับ ตัด buff ตัด buff แดงเขาก็ดีเออตัด buff ฟ้าเขาก็ดีนะครับ ไม่ให้ เอนโซมีนะครับ ส่วนมากไอ้ตัวที่ยิงโดนยิงโดนแต่ไอ้ตัวแผงหน้ามันนี่แหละถ้าโดนแผงหลังนี่น่าจะโอเคละ ดูดิมันยิงโดนผมตลอดเลย จริงๆถ้ามีแบบโอกาสดีๆไฟท์เดียวนี่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย นี่โดนเอนโซนะครับ โอเคเพื่อนถือว่าสวยมากครับไฟท์นี้นี่ไงเราได้จังหวะแล้วตอนนี้ นั่งไงเพื่อนหมดทีมพอดีนะครับ โอเคไฟท์นี้น่าจะจบแล้วแหละตอนนี้เราได้มาเยอะเลยนะตอนนี้นี่ ก็แค่รอคีปดันขึ้นมานะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำการเล่น laville carry lane เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองหยิบไปประยุกต์ในแบบของตัวเองดูนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะครับ เล่นง่ายนะครับ ยืนเลนสบายนะครับ เดี๋ยวซีซั่นหน้าก็จะรีแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับ หรือตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย